การประกาศนโยบายจนทุกวันนี้ผลตอบรับแต่ละพื้นที่เป็นอย่างไรพ่อง คนในชุมชนเข้มแข็งขึ้นก่อ มันดีก่อนะครับเดี๋ยวเราจะได้อู้กันนะครับมาทางฝั่งของไอ้ชุมพลนะครับ ชุมชนมุสลิมแถวแถววัดเกตได้นะครับ
มัสยิดอัตตะกวา
ครับผม นะครับเป็นไงบ้างครับก็คงจะแตกต่างกันกับ พี่น้องคนเมือง อาจจะสักด้านสองด้านเนาะนะครับพี่น้องต่างมุสลิมนี่เปิ้นมีวิธีการดูแลด้านสุขภาพอย่างไรบ้างครับ
ครับก่อนอื่นนะครับเราก่อนแนะนำในชุมชนมัสยิดอัตตะกวาก่อนนะครับ มัสยิดอัตตะกวานี่ก็อยู่ในพื้นที่ของชุมชนบ้านวัดเกตนะครับเป็นชุมชนที่มีการอยู่ร่วมกันระหว่างศาสนาสี่ศาสนานะครับพุทธคริสต์อิสลามซิกนะครับ และในโครงสร้างของมัสยิดต่างๆนะครับเขาได้รับการแต่งตั้งจากกระทรวงมหาดไทยนะครับมีคณะกรรมการมีอิหม่ามคอเตบบิลาลคณะกรรมการมัสยิดเป็นผู้บริหารในชุมชนมัสยิดอัตตะกวาเนี่ยเราจะมีพี่น้องพี่น้องว่าสัพพบุรุษ มาเหมือนกับสถาวัดนะครับ
อืม
พี่น้องว่าสัพพบุรุษ
ครับ
คนคิดว่าสมาชิกแต่ว่าทางมัสยิดทางมุสลิมเนี่ยเขาว่าสัพพบุรุษเขามีประมาณอยู่80หลังคาเรือน
อืมครับ
มีคนประมาณ 500-600 คน
ครับ
ประมาณนั้นนะครับ ในพื้นที่ที่เรารับผิดชอบอยู่นี่ก็มันก็จะมีโรงเรียนสอนศาสนาซึ่งอยู่ในชุมชนของเราเองซึ่งเรามีเรารับนักเรียนจาก ทั่วประเทศนะครับ มาแบบมีอยู่ประมาณเกือบ200ชีวิตนะครับพร้อมครูพร้อมคณะทำงานแล้วในวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราก็ยังมีนักเรียนก็ต้องว่าศูนย์พัฒนาเด็กๆในเรื่องของศาสนา จริยธรรมนะครับ ในการทำงานในเรื่องของสุขภาพของเนี่ยเราก็ได้ความร่วมมือจากศูนย์กิจกรรมภาคเหนือนะครับแผนงานสร้างเสริมสุขภาวะมุสลิมไทยมาโดยตลอดนะครับมูลนิธิสร้างศูนย์มุสลิมไทยมาโดยตลอดในการขับเคลื่อนเรื่องการอาหารปลอดภัยการ ดูแลเรื่องสุขภาพโดยเฉพาะในเรื่องของอิสลามเนี่ยในเรื่องของอาหารปลอดภัยนี่เราค่อนข้างจะเน้นมากนะครับโดยล้างผักล้างไม้นะครับเราจะมีการอบรมเพราะว่ามีคำสอนในศาสนาเพราะว่าจะเป็นเนื้อว่าอย่างที่ล้างน้ำเดินนะครับทุกขั้นตอนมันจะต้องผ่านขั้นตอนที่เราว่าฮาลาลฮาลาลนะครับซึ่งเป็นที่นิยมกันอยู่ในปัจจุบันนะครับผม นอกจากในเรื่องของอาหารปลอดภัยแล้วนะครับเราจะเรียน ทำในพื้นที่เรานะครับนอกจากจะมีคนเมืองที่เป็นมุสลิมเอาเพราะว่าบริบทใน
อืมครับ
เราต้องเข้าใจว่า มุสลิมในเชียงใหม่เราเนี่ยนะครับ
ครับ
มันไม่ใช่เฉพาะ เขาจะไปขึ้นว่าเป็นคนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้จริงๆเป็นลูกหลานคนเมือง
อ่า
พ่อลูกบังกลาเทศมาพ่อลูกเมืองจีนมา
มาเอา แม่เป็นคนเมือง
แม่เป็นคนเมืองเพราะฉะนั้นแล้วมันถึงแตกต่างกับทางใต้อาหารมุสลิมมันไม่ต้องอู้ไทยเป็นคนใต้ปัจจัยแต่มุสลิมทางเชียงใหม่นี่
ครับ อืม อันนี้ โอ้เมือง
ครับอู้เมืองกินแกงแค
<laughs> ครับผม
กินที่ลาบเหมือนกันนะครับ
กินจิ้นได้เหมือนกัน
ครับผม
ครับผม
มันแตกต่างเพราะว่าครับเราจะเห็นเงินบนขันโตก
กันหลากหลายเนาะ
ขันโตกของพี่น้องมุสลิมเนี่ยมันมีตึงแกงแคลาบคั่วแกงเครื่องแขกนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็อาหารจีนมันอยู่มันมีความหลากหลาย
อืม แต่เปิ้ลจะแยกกันกินก็ว่าเปิ้ล
มันน่าสนใจ ก็กินด้วยกันนะครับก็
กินด้วยกันเนาะ
อย่างนี้ผมเนี่ยญาติพี่น้องที่เป็นคนเมืองหมดเลยญาติทางแม่นะครับญาติทางพ่อพ่อกับลูกเมืองจีนมานะครับเขาก็เป็นลูกผสมประสานกันนะครับ
อ๋อครับผม
ครับผม
ครับ
ตั้งแต่เขาแค่เลยรู้จักชุมชนไปก่อนนะครับผม
ครับแล้วก็ด้านอื่นล่ะครับการออกกำลังการ
ครับ
ลดหวานมันเค็มในชุมชน
ตอนนี้เราเริ่มแล้วครับว่าต่องานส่วนใหญ่แล้วมัสยิดเนี่ยจะมีงานเลี้ยงบ่อยมากเลย งานบุญจนว่าเป็นโรคงานบุญนะครับนะเพราะว่าอาหารที่ในงานเลี้ยงนี่จะมีแกงจีนมันแกงอะไรอย่างที่มันตอนนี้ก็พยายามรณรงค์กันนะคือลดละเลิกในสิ่งเหล่านี้เอาอาจจะเป็นพืชผัก ที่เป็นผักเป็นไม้พ่อนะครับเพราะว่า แต่ก่อนนี่มันจะเป็นแกงจีนมันตีนแพ้ๆนะครับแล้วแกงทาง มุสลิมเขาเลี้ยงกันนะครับแล้วมันเป็นอันตรายต่อสุขภาพนะครับเราก็เริ่มผงชูรสการอย่างการนะครับตอนนี้ก็เริ่มในโรงเรียนเนี่ยเรา ก็จะเริ่มในโรงเรียนนี่100 กว่าคนไม่ต้องกินข้าวที่นั่น3 มื้อนะครับ
ครับ
เราก็เริ่มเอาความรู้ไปให้กับ แม่ครัวนะครับครูบาอาจารย์เพื่อเน้นในเรื่องของโมนีตัวนะครับประมาณนั้น
อืม ครับ แล้วก็เรื่องผักนี่พี่น้องมุสลิมนี่เปิ้นกินผักเมืองอีกอะ
ตอนนี้พรรคหลักๆก็เป็นพรรคการพัฒนาการเมืองใหม่นะครับ เพราะตอนนี้เอาเป็นเรื่องกับได้เตื้อตอนนี้นะครับว่าบางทีค่าใช้จ่ายอย่าง
อืม
รอที่เราเอาไปเลี้ยงดูเนี่ยคือมันกินฟรีอยู่ฟรีหมดนะครับมันคือมันค่าใช้จ่ายมันสูงแต่ก็พยายามทำความสะอาดให้มันดีที่สุดนะครับ
ครับ อืม นะครับ
แต่น้ำดังทับทิมแจ้งนะครับพยายามมันปลอดภัยที่สุด
แต่ก็กับข้าว ที่หลากหลายเนาะอย่างที่ว่าไปนะครับผักเพิ่มก็
ครับหลากหลายครับ ครับผม
กินผักเมืองนี่ก็ผัก
ครับ ครับผมผักเชียงดาวผักละคั่วแค่มันอย่างเดียวกันหมดนะครับผม
อืม อ๋ออย่างเดียวกันหมดเนาะ
ครับอย่างวันที่8 ถ้าว่าสนใจเรื่องอาหารมุสลิมเนี่ยวันที่8
ครับ
ธันวา
8 ธันวา
เราจะจัด งานรวมน้ำใจสู่โรงเรียนจิตภักดีนะครับซึ่งวันนั้นนะครับพี่น้องในชุมชนบอกว่าจะเป็นพี่น้องที่มีเชื้อสายเมืองพี่น้องบังกลาเทศอินโดปากีสถานนะครับเขาจะนำอาหารภูมิปัญญาเข้าไปขายในวันที่ 8วันนั้น
อืม ครับ
เป็นวันที่8นะครับถ้าอย่างไรพี่น้อง ถ้าอยากจะไปลองไปชิมอาหารมุสลิมก็ลองไปดู
ที่ไหนก็ครับ
ที่โรงเรียนจิตภักดีย่านวัดเกตนั่นแหละครับ
อ๋อย่านวัดเกณฑ์นะเนาะ
ครับผมครับ
ครับผมก็เชิญกันได้นะครับที่เป็นพี่น้องมุสลิมนะครับผม